เฉพาะสูตรนี้ไปใช้ นะฮะแต่ถ้าซื้อหนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบหรือจะคะ เอาอย่างละกล่องก็ได้สูตรฟลูออไรด์หนึ่งกล่องแล้วก็สูตร สมุนไพรหนึ่งกล่องก็ได้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผม แอดขาตอบหน่อยจะสั่งครีมอาบน้ำกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับครีมอาบน้ำหนึ่งขวด หนึ่งขวดคือจากแต่ก่อนเนี่ยเราสามอ่าสี่ร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ขวดใหญ่กว่าเดิมห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เป็นสูตรใหม่สูตรออร์แกนิกด้วยสูตรสมุนไพร หนึ่งหนึ่งขวด นะครับสามร้อยสามสิบบาทสามขวดเก้าร้อยบาท นะครับสามขวดเก้าร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ แอดมินกำลังทยอยตอบนะครับตอนนี้คือเข้ามาพร้อมกันบึ้มบั้มเลยผมบอกใครเด็กมาไหลขายของกินเข่าไปครับย่างผม มันขาวเกินไปไหมครับพี่บี หกหลอดเท่าไหร่ครับหกหลอด สองสี่หก แม่บอกแอดมินเขาขายเลย หกหลอดหนึ่งพันบาท เศษสำหรับแม่ยาสีฟันเด้อ หกหลอดหนึ่งพันบาท ถ้าแม่จะซื้อหกหลอด แชมพูหมดนะครับเหลือแต่ทรีทเมนต์ เหลือแต่ทรีทเมนต์ครับ หน้าขาวผมกับว่ามันขาวอยู่บนจีล่างออกแต่งใหม่ติ แต่งหน้าแล้วก็สินอนเพราะว่าสิขึ้นร้องเพลงประมาณสี่ทุ่ม สวัสดีครับ คุชชั่นต้องทาบางๆเดี๋ยวเป็นคราบแม่นบ่ บ่เคยทาเทียแต่ซื้อกับหัวก็เอื้อนถือนี่คุชชั่นนี่ เอ บี Story บ่แม่นสิได้ล้างหน้าแต่งใหม่ คิดว่าแบบไล่ขายของแล้วแต่งหน้าไปพร้อมแล้วก็ แต่งหน้าแล้วก็สินอนประมาณนี้ครับ พอดีวันนี้อยู่ใกล้บ้านนะครับมาถึงเร็ว ขาวกว่าปกติพ่อเปลี่ยนรองพื้น <laughs> ใช้คุชชั่นผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน หน้ามันลอย หน้าขาวข้อแหลกกับบ่ไหวดิหมอลำ เต้าแฝดมาด้วยไหมคะไม่ได้มาครับลูกต้องนอนพรุ่งนี้ลูกต้องได้ไปออกทีวี ปืนสิบห้าเต่าเพชรเต่าพ้อยไป ทีวีครับผม บ่ธรรมดาเด้หลานมูเจ้า หลานมูเจ้าบ่ธรรมดาเด้ครับสิได้ออกทีวีไปเลย ขาวครับหมอ ขั้นล่างเดี๋ยวเอาแป้งไปเบรกมันก็คงจะใช้ได้ แป้งเบรกเหมือนกัน ให้อรดีแล้วเอาอันนี้ไปซักให้ เอาแปรงแปรงแล้วก็พวก คืออุปกรณ์แต่งหน้าไปทำความสะอาดให้ มันก็เลย มันก็เลย ต้องได้แกะอันใหม่มาใช้ หน้าลอยมาก่อนเลย มันจึงเด่น บ่ไหวเด่น เอ่อ รับแค่หนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้โปสเตอร์เพลงของ ของแอนอรดีครับผม อัลบั้มเก้าปีอา ปกเพลงโปสเตอร์ปกเพลงบังเอิญมันได้
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาลงโปข้าวซอยกัน โทรเอิ้นกัน โทรเอิ้นกัน แม่นค่ะมาลูกหลานที่มามารับใจเกินร้อยเด่นอยู่ตลาดอิสาลังสีมันนี่กลับมาพอพี่พอน้องอีกแล้วพี่น้องที่อยู่ภายนอกนอกมาหอดมาถึงแล้ว
นี่เห็นว่ามันมันโดนแป้งมันก็สิไข้แน่
ขอร่วมมวลมาคืนน้ำกัน
ลงมาในจังหน่อย
ใจเกินร้อยค่ะ ยกไปแน่พ่อเฒ่าเอ้ยเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอ้ยลุงเชิญสะดวกจาก
รอดูเต้า ครับผมพรุ่งนี้เลย
ฝากเครื่องดื่มเพียงสองฝากฟังของคุณนะครับผมผู้ใดรู้สึกว่า กระหายน้ำอยากกินน้ำเย็นๆเครื่องดื่มมีสองฝากฝากก็ไปกับพี่น้องดูพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์วัดแขกที่ยังไงในกลุ่มผลิตภัณฑ์วัดแค่ห้องบอกพี่น้องเพื่อน
เต้าแฝดมาไหมไม่ได้มาครับ เปิดหน้าจอรอเลยออกช่องไหนครับคุยแซบโชว์น่าจะเป็นช่องวันไหมครับ
เอาหัวหน้าบอยสุชัยของเราเด้อพี่น้องเด้อไปสอบถามเบิ้งนะคะที่ออยอยู่หน้ารถวิ่งนะคะเต็นท์สีแดงตลาดวัดแขกของเรามีหลักฐานอยู่ว่าจะ
นี่นี่
ตอนนี้นำมาฝากพี่ฝากน้องเด้อสีของเฮาพี่น้อง ไปเรื่อยเที่ยง พี่น้องชาวกทม
รอดูครับพี่บอยพี่แอนน้องเพชรน้องพลอยครับผม
ที่ออกไปขายนะครับผมผลิตภัณฑ์วัดแขกเราจากเอา
ส่งฟรีฟรีค่าส่งทุกอย่างเลยนะครับวันโปรโมชั่นวันนี้แล้วก็แถม โปสเตอร์หน้าปก เพลงบังเอิญมันได้
ชอบชอบ เอิ้นพี่น้องแนว
หน้าเวทีเริ่มเลยนะครับ ผมอันบทนาดีคันใด คันได้เริ่มแบบ ใส่ไม้ แกะของไม้มาใส่ตรง ใส่เวลาแบบใส่ไปจังน้อยก่อนยังสิชิน
เออมันมีว่าอยู่ใจเรื่องนั่งไปอีกพี่น้องเรื่องที่สายว่าการที่บุรีค่ะว่าไก่พี่น้องว่าไก่เอาพี่น้อง
อ๋อพรุ่งนี้อยู่โลตัสมีนบุรี
ที่มาสู่ตัวของมาพี่น้องเด้อ นะคะ